อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติเปิดคลิปธรรมะวัดเจดีย์ รับชมรับฟัง เป็นการทำความดี สร้างบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกัน ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน ที่อยู่ในภูมิภาค ทุกส่วน ยินดีต้อนรับญาติมิตรที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ด้วยความคิดถึง ด้วยความปรารถนาดี ที่จะเล่าธรรมะ เป็นธรรมะบูรณาการ เพื่อปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และเพื่อเป็นเพื่อน ทางสติปัญญาพร้อมกับทำบุญไปด้วยกันที่บ้านของท่านผู้ชม วันนี้เสนอเรื่อง เวลาของชีวิต วันเวลาล่วงเลยผ่านไป ไฉนเล่าจะเอาคืนมาได้ จะยากดีมีจนสักเพียงไร เวลานั้นให้ได้เท่าเทียมกัน ในหนึ่งวันมี 24 ชั่วโมง คนเราได้ เท่าเทียม ไม่แบ่งชั้น อยู่ที่ว่า จะใช้เวลา สร้างสรรค์ หรือทำลาย สร้างความสุข สร้างความทุกข์ ให้กับเรา เขาอยู่เป็นนิจเอ่ย ท่านผู้ชมทั้งหลาย เวลาที่ดีๆ เรามีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ พูดจากันถูกคอ ไปมาหาสู่ มีของกินฝากของกิน มีของใช้แบ่งปันของใช้ มีความรู้ หรือมีสิ่งของที่จะฝาก จะเล่า จะไปมาหาสู่ มีข่าวดีโทรแจ้ง มีเรื่องดีโทรบอก นั่นคือช่วงเวลาที่ดี แต่เวลาที่ดีๆเนี่ยมันไม่อยู่กับเรางานท่านผู้ชมทั้งหลาย โบราณจึงบอกว่าอุ้ย เวลาดีทำไมมีน้อยจัง แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีสักทีเดียวท่านผู้ชมทั้งหลาย เชื่อเหลือเกินว่าเวลาที่ดีๆที่ท่านผู้ชมได้พบได้เจอหรือได้อยู่ในสถานการณ์อย่างนั้น ก็จะเป็นพลังใจให้เราก้าวพ้นวิกฤต อุปสรรคทั้งหลายได้อย่าง ดีง่ายและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เวลาที่เรามีความทุกข์ เราไม่ปรารถนาไม่อยากได้ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นเด็ก เป็นหนุ่มสาว เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นผู้สูงอายุเป็นพระสงฆ์ก็ดีเป็นฆราวาสญาติโยมก็ดี เราไม่ปรารถนาเวลาที่มันเป็นความทุกข์ท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะมันรู้สึกอึดอัด รู้สึกเศร้าสร้อยหงอยเหงา กินไม่ได้นอนไม่หลับ น้ำหนักลดบ้างเครียดบ้าง วิตกกังวลอุ้ยมากมายหลายอาการท่านผู้ชมทั้งหลายอันนั้นคือเวลาที่ไม่ดีอ่ะ ทุกคนไม่อยากได้เจ็บป่วยผิดหวังตกงานอกหักหลักลอย อุ้ยอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่มันไม่ดีน่ะมันเป็นเวลาทุกข์คนก็ไม่อยากได้ไม่ปรารถนา แต่มองให้ดีท่านผู้ชมทั้งหลาย เวลามีความทุกข์ก็มีประโยชน์นะครับ ความทุกข์นี่ทำให้คนเรามีสติมากขึ้น ระวังตัวมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นเช่นเวลาเจ็บป่วย จะเป็นเวลาช่วงที่คนอยู่กับตัวเอง บางทีญาติมาเฝ้าไข้ ทางโรงพยาบาลก็จะให้เฝ้ามันสัก1คน อย่างเก่งไม่เกิน2คนครับ ปกติก็1คน1ท่านนะครับ ดูแลเพื่อจะอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยบ้าง ในเวลาที่เจ็บป่วยนี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย หลายคนจะนึกโอ้ชีวิตฉัน งานก็สูงเงินเดือนก็สูงลูกน้องก็มี อ้าวพอเขากลับไปหมดมันคิดได้ ชีวิตเราเนี่ย เคยสูงสุดมันก็ต่ำสุดเคยมีพวกพ้องบริวารมากมายไหนต้องมานอนอยู่โรงพยาบาลคนเดียว เริ่มคิดแหละครับว่า แรกเริ่มเดิมทีเรากำเนิดเกิดเป็นหญิงชายมาจุติในครรภ์มารดามาคนเดียวมีจิตดวงเดียวเรียกว่าเอกจวรังจุติ มีจิตดวงเดียวไปจุติในครรภ์มารดา เห็นไหมเป็นจุดเริ่มต้นของการพึ่งตัวเองละ แต่เราไม่ค่อยได้เรียนรู้หรือไม่ได้สังเกตเท่านั้นเอง เขากลับไปเราก็รู้สึกบางคนจะว้าเหวทันที บางคนจะตกใจบางคนจะหงอยเหงาแต่หลายท่านดีมาก ปรับตัวได้ อยู่คนเดียวก็ได้อยู่ 2-3 คนอยู่10 คน 20 คนเขามีความสุข เขาปรับจิตทัน เขาปรับกายของทัน เรียกว่ารู้เท่าไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้ถ้าเย่มันจะแก้ไขทัน มันอยากรู้ต้องเรียนศึกษาธรรมะไปพร้อมๆกันนะครับเวลามีความทุกข์ท่านจะอยู่กับความทุกข์ได้อย่างมีความสุขไม่ต้องตีโพยตีพายไม่ต้องเป็นน้อยใจตัวเองนะครับ ประการต่อมาเวลาเรามีความทุกข์เราจะเห็นว่าชีวิตมันเป็นอนิจจัง เวลาเราสุขมันก็มีทุกข์เวลาเรา ผ่านพ้นความทุกข์ไปได้มันก็แปรสภาพเป็นความสุข สุขทุกข์จึงเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่ที่เหตุปัจจัยอยู่ที่เหตุว่าเราสร้างเหตุดีแน่นอนผลก็เป็นความสุขท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าเราสร้างเหตุไม่ดีผลมันก็เป็นความทุกข์อยู่แล้ว นั่นคือความจริงสัจธรรมที่เราต้องเรียนรู้และยอมรับปรับไปพร้อมๆกัน ทีนี้เวลา แห่งชีวิตที่ดีเนี่ย หนึ่ง เวลาเป็นเด็ก ให้แสวงหาความรู้จากครูอาจารย์ศึกษาจากตำราค้นคว้าจาก ถ้าปัจจุบันก็ระบบไอทีแหละครับ ในเว็บไซต์ นะ ใน YouTube ใน Facebook ในหนังสืออีบุ๊กหนังสือ ทางระบบอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถเรียนรู้ได้ ห้องสมุดก็ยังศึกษาได้ ผู้ทรงคุณวุฒิปราชญ์ในชุมชนก็ไปเรียนรู้ได้แสวงหาความรู้ ประการที่สองแสวงหามารยาทที่ดี ในวัยเด็กเป็นเวลาที่ดีท่านผู้ชมทั้งหลายที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะจัดทักษะหรือวิชาหรือการดำเนินชีวิตให้ลูกหลาน อย่ากลัวว่าลูกหลานออกจากบ้านไปเรียนหนังสือ เขาจะมีความทุกข์ เขาจะปรับตัวอยู่กับคนอื่นไม่ได้ตรงนี้ผู้ปกครองต้องทำใจ เพราะณวันหนึ่งผู้ปกครองกับลูกหลานไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับจากกันเมื่อโตขึ้นไปทำงานไปแต่งงาน หรือบางทีก็พลัดพรากจากกัน ด้วยความเจ็บป่วยล้มหายตายจาก เราต้องเตรียมเขาตั้งแต่เนิ่นๆให้เขาได้เรียนรู้แสวงหาความรู้ความดี แสวงหามารยาทที่ดีเอามาปรับใช้กับตัวเองและใช้กับพ่อแม่คนในครอบครัว ประการที่สอง เวลาแห่งชีวิตที่ดีคือช่วงหนุ่มสาวให้พัฒนา ความเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่อย่าหลงละเลง มีชีวิตอย่าหลงกับความเป็นหนุ่ม อย่าหลงกับความเป็นสาว รีบใช้ความเป็นหนุ่มเป็นสาวด้วยการกินเที่ยวสนุกสนานสวนเสเฮฮา จนลืมชีวิต จนลืมเป้าหมายของชีวิต บางคนลืมพ่อแม่ ไม่สนใจพ่อแม่ไม่สนใจคำสอนคำเตือน เข้าทำนองว่าเกลียดคนสอนงอนคนสั่งชังคนที่เขาตักเตือน ถ้าอย่างนี้จะเป็นหนุ่มสาวที่ไม่เจริญ หรือเป็นเด็กก็ไม่เจริญครับหรือถ้าเจริญก็เจริญยากมาก นะเกลียดคนสอน อย่าไปเกลียดคนที่เขาสอนเขาหวังดีเขาเป็นครูเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลุงป้าน้าอา เพราะเขาหวังดีเขาจึงบอกเรา อย่างอนคนสั่ง คนที่สั่งเราเขาบอกเราเขาแนะนำเราเพราะเขารักเรา คนที่ไม่สอนไม่สั่งเรายังไม่แน่ใจว่าเขารักหรือเปล่า อย่าไปชังคนที่ เขาแนะนำหรือตักเตือนเรา พ่อแม่เบรกลูก เตือนลูกห้ามลูกด้วยความหวังดี ลูกหลานเองก็ต้องเห็นความหวังดี อย่าเอาแต่ใจ หลายคนที่เอาแต่ใจเป็นพิษเป็นภัยต่อครอบครัว ลูกหลานหลายคนที่เอาแต่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยพ่อแม่เป็นหนี้เป็นสิน ลูกหลานที่เอาแต่กินแต่เที่ยว ชีวิตพ่อแม่ก็อยู่ร้อนนอนทุกข์ บางคนต้องกินข้าวกับน้ำตา เพราะลูกว่ายากสอนยากเพราะในช่วงวัยที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ย หนุ่มสาวเองต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง รีบพัฒนาตัวเองให้ดีความรู้ความสามารถพัฒนาร่างกายให้แข็งแรงพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ในวัยที่3คือเป็นผู้ใหญ่ให้ใฝ่งาน เมื่อมีความรู้ความดีแล้วก็ไปสู่การทำงานเพราะชีวิตทำงานเป็นชีวิตที่มีคุณค่ามีคุณประโยชน์มีหลักฐาน ที่มั่นคง มีหลักที่ภูมิฐานมีหลักงานที่ชัดเจน มีหลักการดำเนินชีวิต ที่เป็นต้นแบบต้นอย่างได้ เพราะฉะนั้นเป็นผู้ใหญ่ให้ใฝ่งานคือทำงานให้จริงจังรับผิดชอบกระตือรือร้นขนขวายให้งานนั้นสำเร็จ เป็นรายได้ เป็นความสำเร็จในโครงงานในกิจกรรมถ้าทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จถ้ามีกิจการก็เกิดความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นในความวัยเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เป็นผู้ใหญ่ที่ต้องน่ารัก เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ เป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่น เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักก็คือ เป็นผู้ใหญ่ที่ลูกหลาน รักเคารพเกรงใจ พร้อมที่จะเข้าไปหาขอคำปรึกษาขอความรู้หรือขอความเมตตาได้ เป็นผู้ใหญ่ ที่น่าเคารพก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อย มีความ ใจเย็นมีความเป็นเหตุเป็นผล เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเข้าไปนั่งใกล้ขอคำปรึกษา มีความรู้มีประสบการณ์ในการทำงานแก้ไขปัญหาชีวิต หรือดำเนินชีวิตประสบความสำเร็จแล้วคนทั้งหลายก็จะเข้าไปหาผู้ใหญ่คนนั้น เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่ามีความรู้มีความดีมีเมตตาธรรมนำชีวิต วัยที่สี่เป็นวัยสูงวัย เป็นวัยที่ใฝ่ธรรม วัยพักผ่อน เป็นวัยที่ทำให้ลูกหลานนั้นอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้ ห่วงใยเมื่อไปทำงานหรือไปทำกิจกรรมทั้งหลาย เพราะในสูงวัยคือตั้งแต่60ขึ้นไป เป็นวัยที่ต้องพักผ่อน ทำงานพอกับกำลังของท่าน ทำกิจกรรมพอกับกำลังวังชาของตัวท่าน และก็ต้องดูแลสุขภาพ การนอนการขับถ่าย นะทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ก็ให้พอดีอย่าให้เกินเพราะหลายท่านเนี่ยโอ้ใจไม่เคยแก่แล้วครับ อยากทำงานเหมือนเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่มันไม่ไหวท่านผู้ชมทั้งหลายโบราณบอกว่า ใจน่ะไม่เคยท้อแต่ร่างกายมันไม่ไหว อันนี้ก็ต้องยอมรับและปรับตัวให้อยู่ในวัยสูงวัยที่ดี นะพักผ่อนให้เพียงพอ และก็ใฝ่ธรรม ฟังธรรมะ สนทนาธรรมะสวดมนต์ไหว้พระหาที่พึ่งทางจิตหามิตรแท้ก็คือใฝ่ศีลใฝ่ธรรมนำความสุขท่านก็จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขหรืออยู่กับลูกหลานได้อย่างพอดีพองาม วันนี้เวลาดีๆของชีวิต ก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายขอให้ทุกช่วงของเวลาเป็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนากายและจิตชีวิตของเรา ให้ก้าวไปในทิศทางที่ดีงามขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะจากวัดเจดีย์ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเจริญพร